ข้อคิดหนุนใจ
โดย เกรซ ฟ๊อกซ์ หนึ่ง โครินธ์บทที่หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าโง่ เพื่อทำให้พวกมีปัญญาอับอาย และได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าอ่อนแอ เพื่อทำให้พวกที่แข็งแรงอับอาย พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกที่โลกถือว่าต่ำต้อยและดูหมิ่น และเห็นว่าไม่สำคัญ เพื่อทำลายสิ่งซึ่งโลกเห็นว่าสำคัญ เพื่อไม่ให้มนุษย์สักคนหนึ่งโอ้อวดเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้ ผู้เขียนบอกว่าเรือยนต์ทุกลำที่แล่นในแม่น้ำแถวบ้านท่าน จะต้องมีเรือสำรองลำเล็กผูกติดอยู่ข้างหลังด้วย บางทีเรือลำเล็กเหล่านั้นถูกแขวนไว้ที่ท้ายเรือ บางครั้งก็มีเชือกผูกลากเรือติดกับเรือลำใหญ่ไว้ด้วย ซึ่งเป็นวิธีเดียวกับที่ผู้เขียนใช้ ท่านมีเรือสำรองลำเล็กสีเทาผูกติดไว้กับเรือที่ใช้เป็นประจำ ในเรือลำเล็กมีไม้พายและมีน้ำมันสำรองใส่ไว้ด้วย เมื่อเพื่อนของท่านที่ไม่มีประสบการณ์ในการเดินเรือมาเยี่ยมท่านเมื่อไม่กี่วันก่อน พวกเขาสนใจที่สามีของท่านตรวจเช็คเรือลำเล็กที่ผูกติดท้ายเรือและความดันลมของเรือลำเล็ก ก่อนที่เราจะแล่นเรือออกจากฝั่ง พวกเขาถามสามีของท่านว่า ทำอะไร สามีท่านตอบว่ากำลังตรวจเช็คดูว่าเรือลำเล็กนั้นอยู่ในสภาพพร้อมใช้หรือเปล่า เพื่อนๆของท่านเลยถามต่อว่า ทำไมเรือลำเล็กถึงสำคัญ สามีของท่านอธิบายว่า เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้น เรือลำเล็กนั้นจะเป็นพาหนะนำท่านกลับไปสู่ฝั่งได้ และจะช่วยชีวิตท่านไว้ได้ หากเครื่องยนต์ของเรือลำใหญ่ที่ท่านใช้มีปัญหา เพื่อนๆของท่านรู้สึกแปลกใจ และพูดว่าพวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีค่าแบบเรือลำเล็กนั้น จะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยชีวิตของพวกท่านได้ ชาวยิวรู้สึกแบบเดียวกันต่อพระเยซู อิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อที่สองบอกเราว่า ท่านไม่มีความงามหรือความสง่าที่จะให้พวกเรามองดู และไม่มีรูปลักษณ์ซึ่งจะให้เราพึงปรารถนา เมื่อพระเยซูทรงเป็นเด็กแรกเกิด ทรงต้องพึ่งพาบิดามารดาของพระองค์ เพื่อจะมีชีวิตอยู่รอดได้ ทรงเติบโตขึ้นในฐานะบุตรชายของช่างไม้ ทรงใช้ชีวิตเป็นผู้รับใช้ และทรงสิ้นพระชนม์ในฐานะนักโทษ พระองค์อาจจะดูไร้ค่าถ้าใช้มาตรฐานของมนุษย์เป็นตัววัด แต่อย่าให้เราดูหมิ่นความสำคัญของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา และเราเรียกพระองค์ว่าอย่างนั้น เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่จะช่วยชีวิตของเราให้รอดได้ ให้เราเขียนสามสิ่งที่พระเยซูทรงช่วยเราไว้ และให้เราขอบพระคุณพระองค์
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่